สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับร้านลองดิคาเฟ่ครับ อ่า ตอนนี้มีกาแฟ Pitbull Coffee Never Back Down ครับ เรามาดูตัวอย่างบรรจุภัณฑ์ของร้านกาแฟกันบ้างนะฮะ ก็ส่วนใหญ่ร้านกาแฟเนี่ยจะใช้แก้วนะฮะ แล้วก็จะมีการสกรีนโลโก้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องปกติของร้านกาแฟเลย เพราะว่าส่วนใหญ่คนที่ทานกาแฟเนี่ยก็จะชอบถ่ายรูปอ่ากาแฟให้ทานลงโซเชียลเน็ตเวิร์กใช่ไหมฮะ แล้วการที่มีโลโก้อย่างเงี้ยมันทำให้คนเห็นแบรนด์เราแล้วก็จดจำได้นะฮะตัวนี้ก็คือเป็นแก้ว พี อี ที เป็นแก้วพลาสติก พี อี ที พิมพ์โลโก้หนึ่งสีนะครับ แล้วก็นี่จะเป็นแก้วเย็นขนาด สิบหก ออนซ์นะครับ ก็จะมีขนาดแก้วเย็นจะมี สิบสอง ออนซ์ สิบหก ออนซ์ ยี่สิบสอง ออนซ์นะฮะ แล้วก็ใส่ใช้คู่กับฝาโดมหรือฝาเรียบ ปัจจุบันก็จะมีฝาแบบเป็นฝายกดื่มนะฮะที่ไม่ต้องใช้หลอดนะครับ อ่า นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีแก้วร้อนที่เป็นแก้ว double wall สองชั้น แล้วก็สามารถสกรีนโลโก้ได้เช่นเดียวกันครับ นี่เป็นตัวอย่างของแก้วกาแฟครับผม นี่พอใส่ลาเต้ฮะ มันก็จะโลโก้สีดำก็จะเด่นชัดขึ้นมาทีเดียวนะครับ